ต่อไปนี้นะก็จะเป็นการถ่ายทอดสด เพื่ออำลา ศูนย์ปฏิบัติธรรมขิปปปัญโย ซึ่งจะยุติวันนี้ ได้ตั้งมาแล้วถึง สิบสอง ปี ปีนี้ก็ถึงเป็นปีสุดท้าย <coughs> ทำไมต้องเป็นปีสุดท้าย ก็เพราะไม่มีคนมาสนใจแล้ว ได้โปรดลูกหลานในหมู่บ้านสัมมากร โปรดไปโปรดมาก็เหลือแค่สองคน ก็เลยว่า มัน เราได้ทำประโยชน์สมบูรณ์แล้วนะ แต่ก่อนก็จะมาเยอะแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้ก็น้อยไปน้อยไปน้อยไปก็เหลือแค่สองคน ก็เลยมาคิดว่า ตรงนี้เราไม่ได้อยู่ฟรีนะ เสียค่าเช่าเดือนละหมื่นห้า ค่าน้ำค่าไฟเสร็จก็ประมาณสองหมื่นบาท เพราะนั้นสองหมื่นบาทเราไม่ได้ใช้ประโยชน์คุ้มค่า ก็เลยว่า จะเป็นหนี้ญาติโยมไปเปล่าๆ ก็เลยถือโอกาสอำลาญาติโยม เพราะได้ทำประโยชน์ให้สมบูรณ์แล้ว จนกระทั่งไม่มีใครมา <coughs> ให้สอนอีกต่อไป ก็มีคืนสุดท้ายอยู่คนหนึ่ง นะน้องหนิง ท่านได้ออกมาปฏิบัติธรรมอยู่โน้น ก็อันนี้ลูกศิษย์คนสุดท้ายที่ นั่งเขาเรียกว่าภาษาพระเรียกว่า นั่งผ่านทุกขเวทนา อันนี้ครูบาอาจารย์ก็จะใช้เป็นประจำเป็นภาษาพระนะ เอ่อเวลาไปหาครูบาอาจารย์ ไปหาหลวงปู่บุญพิน ใครรู้จักบ้าง หลวงปู่บุญพิน ตอนนี้ท่านไปอยู่ปากใต้นะ ท่านอยู่ที่ภูพาน เอ่อ เอ่อวัด เอ่อถ้ำเทพนิมิตร พอขึ้นไปพบท่านเนี่ย ท่านก็จะถามว่าผ่านเวทนาได้หรือยัง ตอนนั้นก็หลวงตาก็เป็นพระอยู่นี่แหละ คือไปทั้งเป็นฆราวาสไปทั้งเป็นพระ ตอนเป็นพระเนี่ยท่านก็ทักทายก่อน ผ่านทุกขเวทนาได้หรือยัง เราก็ตอบว่าได้แล้วครับผม เอ่อ ผู้ที่ผ่านทุกขเวทนาได้ ก็จะก้าวหน้าในพระพุทธศาสนา เพราะ ผ่านขันธมารนี้ได้ ที่เรานั่งไม่ผ่านก็เพราะว่า <coughs> ขันธมารเนี่ย คือขันธ์ห้าเนี่ย เรารักเราหวงแหนมาก เจ็บหน่อยเราก็จะลุกแล้ว เจ็บหน่อยเราก็จะหนีแล้ว นะ อย่างหลวงปู่คำดี ประภาโสนะ พวกเรารู้จักหรือเปล่าไม่รู้นะ ท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นรุ่นแรกๆนะ ท่านก็จะพูดถึงเรื่อง นักบวชเรา อันนี้พูดถึงนักบวชนะ นักบวชเรา บวชมาเพื่อความพ้นทุกข์ เดินจงกรมทุกข์เกิดขึ้นหน่อยหนึ่งถอยเสียแล้ว ไม่ใช่หน่อยหนึ่งนะท่านใช้คำว่าทุกข์เกิดขึ้นก็ถอยเสียแล้ว นั่งสมาธิไปนานๆทุกข์เกิดขึ้นก็ถอยเสียเสียแล้ว มันจึงข้ามทุกข์ไม่ได้สักที สุขที่แท้จริงคือพระนิพพานน่ะมันอยู่ฟากเป็นฟากตายเนี่ย นี่เห็นไหมอันนี้คำพูดของพระอรหันต์ หลวงตาก็ได้ธรรมะบทเนี้ย มา มาปฏิบัติ วันพรรษาแรกเลยนะ อยู่ที่วัดปะวัดใหม่บ้านตาลตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดิน บวชได้ไม่กี่วันเราก็เอาหนังสือ เนี่ย ซึ่งเป็นหนังสือที่เขาเขียนไว้แต่ที่ระลึกงานศพหลวงพ่อปิ่นวัดอริยวงศาราม เขาก็จะเอาธรรมะของท่านขึ้นปกปกแรกเนี่ย นักบวชเราอย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย หลวงตาก็เอ๊ะเรามาบวชครั้งนี้ก็เพื่อออกจากวัฏสงสาร เราจะต้อง เอาจริงเอาจังที่อย่างที่หลวงปู่ว่า ก็เลยอธิษฐานจิตวันนี้จะขอนั่งพิสูจน์ ผ่านทุกขเวทนา เราก็เตรียมพร้อมเต็มที่คืนแรกเอาแค่หกชั่วโมงก่อน ใส่สังฆาติแต่งตัวเต็มยศเลยเพื่อตายก็จะได้ตายสมศักดิ์ศรี <laughs> เรียกว่าถ้าภาษาเราก็เรียกว่าตายในราชการใช่ไหมเวลาไปออกศึกอ่ะเขาจะต้องแต่งทหารเต็มยศหมด เราก็อาบน้ำของจีวรผ้าสังฆาติเต็มยศเลย นั่ง ดูทุกขเวทนา ไม่นั่งบอกแบบนี้นะกลัวทุกข์จะเกิดเร็ว เออกลัวทุกข์จะเกิดช้าก็นั่งกับพื้นกระดาน เอาละ พอนั่งไปนั่งไปกิเลสมันมากระซิบแล้ว นี่บวชยังไม่ได้พรรษานะยังไม่ได้ถึงพรรษาเลยนะ ลูกศิษย์ลูกหายังไม่มี ถ้าเกิด เป็นอัมพาตไปเป็นอัมพฤกษ์ไป ใครจะมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวใครจะมาป้อนข้าวป้อนน้ำเห็นไหมนี่คือกิเลสมันมากระซิบ เราก็ตอบไป เราตายเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์บูชากิเลสเนี่ยนับภพนับชาติไม่ได้แต่ชาตินี้ ถ้ามันเป็นจริงไม่มีใครดูแลก็จะนอนเกือกขี้เกือกเยี่ยวเนี่ยไม่เกินสิบห้าวันก็ตายนะมันก็ตอบกิเลสมารไปอย่างนั้น ตั้งแต่นั้นมามันไม่มากระซิบเลย เราก็นั่งดูดูทุกขเวทนาเนี่ย ตลอดจนถึงหกชั่วโมง มันทุกข์ขนาดไหน พวกที่นั่งผ่านทุกข์ก็จะรู้ว่ามันสุดยอด มันไม่เปลี่ยนอิริยาบถเลยนะ ตาตุ่มเนี่ยเหมือนจะแตกนะ โอ้โห มาถึงหัวเข่า จากหัวเข่ามาก้นกบ จากก้นกบก็ขึ้นมากระดูกหลัง จากกระดูกหลังก็ขึ้นมาสมองเลยนะ ได้แตกดังโป๊ะ เอ๊ะ เส้นประสาท เส้นเลือดคงแตกแน่ <laughs> เนี่ยมันก็มันกลัวนะ ไม่ไป ไม่เป็นไร แตกก็เป็นแตก ก็นั่งดูต่อไป ดูต่อไป ดูต่อไป จนกระทั่งเข้าใจทุกข์นะ มันเกิดขึ้นได้จริง แล้วมันก็ดับจริง ตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ในโลกนี้ไม่มีอะไร มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นดับไปนะ เพราะฉะนั้นก็เราก็เริ่มเห็นธรรมะของพระองค์ว่าการเข้าไปเห็นทุกข์โดยไม่มีใครบอก นั่นแหละคือสัมมาทิฏฐิที่เรียกว่าพระโสดาบัน สัมมาทิฏฐิในที่นี้หมายถึงพระโสดาบันนะ สัมมาทิฏฐิมีสองระดับ ระดับปุถุชนอย่างเราเราเข้าวัดเข้าวาถือศีลกินให้ทานเนี่ย เรียกว่าเป็นระดับโลกี ส่วนถ้าเป็นระดับโลกุตระท่านหมายถึงสัมมาทิฏฐิของพระโสดาบัน พระโสดาบันนี้เรียกสัมมาทิฏฐิก็เรียกนะ เรียกว่านิยตบุคคลก็เรียก เรียกว่าอจลศรัทธาก็เรียก เนี่ยเป็น เอ่อ เป็นชื่อของพระโสดาบันหมด เราก็นั่ง นั่ง โอ้โห ทุกข์ไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็น เราก็รู้ เราก็เห็น ทุกข์สุดๆ แล้วมันก็ดับให้เราเห็นต่อหน้าต่อตา เราก็เริ่มเข้าใจว่า โอ้ ที่พระองค์ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไร มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นดับไป หกชั่วโมงผ่านไป โอ้โห ไม่ตายเลย เย็นนี้คืนนี้เอาใหม่อีก จากหกชั่วโมงเป็นแปดชั่วโมง นะ แปดชั่วโมงมันก็ความทุกขเวทนามันก็เหมือนเก่านะ เพราะว่าธาตุขันธ์อันเก่า มันก็ขึ้นขึ้นขึ้น แต่มันจะมีรสชาติขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง คือความร้อน ร้อนนั้นเหมือนเราตากทำงานตากแดดนะ เหงื่อนี้ไหลเป็นเม็ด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  เราก็ทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งร้อน เราก็เข้าใจเราโอ้ แต่ก่อนเรานึกว่าทุกขเวทนามีแต่ทุกข์อย่างเดียว นี่เพิ่มรสชาติความร้อนเข้ามาอีก แปดชั่วโมงเราก็ได้กำไรเราอาจหารไม่ตาย คืนต่อไปเอามันสิบสองชั่วโมงเลยนะ คืนต่อไปก็นั่งมันสิบสองชั่วโมงทุกข์ก็ยังเก่าแต่ว่าตอนนี้เรารู้เหลี่ยมของทุกข์ ทุกข์มันมีจริงแต่เราเข้าไม่เข้าไปยึดถือทุกข์ก็สักว่าทุกข์เห็นไหม ที่เราทุกข์ยึดถือว่ามันทุกข์นะเพราะเรายึดถือว่าทุกข์เป็นเรา เนี่ยกายนี้ก็เป็นเราขันธ์ห้าเป็นเราทุกข์เป็นเรามันก็เลยหนักสองต่อ นะถ้าหากว่า เราทำตามที่พระองค์พระพุทธเจ้า เรายึดมั่นขันธ์ห้าเนี่ยว่าเป็นเรา นั่นนะทุกข์อยู่ตรงนี้ถ้าเราไม่ยึดขันธ์ห้าก็คือตัวเราเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราก็ไม่ยึดเนี่ย มันก็เบาสบายเลยทีนี้ จะนั่ง ตลอดคืนก็สบายเพราะเราไม่เข้าไปยึด นะไม่เข้าไปยึดว่าขันธ์ห้านี้เป็นเราเวทนาเป็นเราปล่อยมันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นมันก็ดับไปแต่เราไม่เข้าไปยึดถือ เหมือนกับเราก่อไฟขึ้นเมื่อเราไม่เข้าไปจับไฟไฟก็ไม่ไหม้มือเราเนี่ย เรามีหน้าที่ดูมันอย่างเดียวดูมันไปดูมันไปมันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจธรรมะที่ครูบาอาจารย์ท่านพาทำก็คือผ่านทุกขเวทนานั่งเมื่อไหร่ก็ผ่านเมื่อนั้น อย่างหลวงพ่อหนนะหลวงพ่อหนท่านจะนั่งกับพวกเราเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงท่านไม่พลิกไปไหนเลย นั่นนะท่านไม่สนใจคือท่านปล่อยท่านวางเนี่ยไปไปกราบได้นะว่าเขาน้อยประเจกธรรม นี้ท่าน เป็นท่านสร้างบารมีมาเพื่อเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ท่านมาบรรลุพระอรหันต์ในยุคนี้ก็เรียกว่าอรหันต พุทธะ ไม่ได้เรียกอรหันตสาวกนะ ท่านสร้างบารมีมาทางพระปัจเจกพุทธเจ้าวัดท่านจึงว่าวัดเขาน้อยปัจเจกธรรม ธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านจะพูดสั้นๆนะ บทสรุปธรรมะที่ท่าน แต่งไว้เป็นเล่มๆก็เพียงแค่ หมดจุดมีนะ หมดจุดมีก็พอดีนิพพาน เห็นไหม แค่นี้ แล้วที่จะหมดจะได้ไงอันนั้นก็สามีเราอันนี้ก็ภรรยาเรานี่ก็ลูกเรานี่ก็สมบัติเรานี่ก็ตัวเรานี่แหละคือที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิด ยึดว่าเป็นเราเป็นของของเราหมดเห็นไหม แต่เมื่อ ทำตามที่ท่านสอน คือตัวเราไม่มีจริงพระพุทธเจ้าก็สอนแบบเดียวกันตัวเราเป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ นะ เป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเท่านั้นแต่เราเกิดมาเมื่อไหร่ก็ยึดถือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ย รวมทั้งนามที่เรียกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นเราเห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาปฏิบัติไปปฏิบัติไปจนกระทั่งรู้แจ่มแจ้งว่าตัวเรานั้นเพียงแค่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นของไม่เที่ยงตัวเราก็ไม่เที่ยงเป็นของที่เกิดแล้วดับหมด เราก็เลยไม่มีอะไรเลยหมดจุดมีมีเรามีเขามีตัวมีตนหมดแต่เราก็ ไม่เข้าถึงได้ง่ายๆเพราะมันเป็นธรรมที่ละเอียด แต่หลวงตาก็สอนแค่รู้จักตัวเราเป็นของไม่เที่ยงนะที่เรียกว่าพระโสดาบัน พระโสดาบันนั้นรู้จัก ทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรเที่ยง เนี่ยเรียกว่าพระโสดาบัน ต้นแบบก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ท่านเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็ดับไปเป็นธรรมดานี่คือต้นแบบพระโสดาบันในพระพุทธศาสนาของเรา พระอัญญาโกณฑัญญะท่านได้เป็นพระโสดาบันองค์แรกในพระพุทธศาสนาตอนที่พระองค์แสดงธรรมจักรจบ ก็เล่าความในใจถวายพระองค์ว่า ข้าพระองค์ฟังเทศมาแล้วได้ ได้ความเข้าใจอย่างนี้ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราในธรรมจักรบทท้าย ตอนจะจบยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพบันตังนิโรธธัมมัง แปลว่าข้าพระองค์ฟังธรรมจักรจบแล้ว สิ่งที่เราได้รู้ได้ข้าพระองค์เข้าใจ ก็เพียงแค่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งคำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะสิ่งนั้นจะเป็นรูปธรรมนามธรรมก็เรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาพระพุทธเจ้าก็ยอมรับเลยอัญญาสิวัตโพโกธัญโย อัญญาสิวัตโพโกธัญโยโกธัญญะเธอรู้แล้วหนอโกธัญญะเธอรู้แล้วหนอ ทีนี้ก็ ฝากลูกหลานวันนี้ก็เป็นการเทศอำลา นะ ก็ใช้ ขอใช้โอวาทของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของหลวงตานะเอาของพระพุทธเจ้านะก่อนวันที่พระองค์ปรินิพพาน ก่อนที่พระองค์จะปิดพระโอษฐ์คือไม่พูดไม่อะไรต่อไปเรียกว่าปัจฉิมโอวาท พระองค์ใช้หันดามิภิกขเวอมันตยามิโว วยะธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปเทถะ แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตอนนี้เราจะเตือนเธอทั้งหลาย คำว่าภิกษุทั้งหลายก็รวมทั้งญาติโยมหมดนั่นแหละ เราจะเตือนเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลาย ก็คือสังขารที่ก้อนเราเนี้ยเรียกว่าสังขารทั้งหลายที่มีวิญญาณครอง หมายถึงว่าสัตว์ที่มีชีวิตคือมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็คืออย่างศาลาการศาลาหลังนี้ เนี่ยสิ่งของที่เราใช้ไม่มีวิญญาณครอง เรียกว่า สังขาร เสื่อมเกิดแล้วก็เสื่อม สิ้นเสื่อมไปเป็นธรรมดา เนี่ย เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมเถิด แล้วก็ปิดพระโอษฐ์ไม่พูดอะไรอีกต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าปัจฉิมโอวาท แล้วเราจะเอามาปฏิบัติอย่างไรก็คือ ลูกหลานต้องเป็นผู้ไม่ประมาท ทำไมพระองค์สอนไม่ให้เราประมาท เพราะความประมาทนะพระองค์ว่าอปมัตตานมียันติ คนประมาทแล้วก็เหมือนคนตายแล้ว เห็นไหม ก็คือตายจากคุณงามความดีนั่นเอง เรียกว่าเป็นผู้ประมาท ส่วนผู้ไม่ประมาทก็คือเป็นผู้ไม่ตาย ไม่ตายจากอะไร ไม่ตายจากคุณงามความดี ไม่ตายจากทาน ไม่ตายจากศีล ไม่ตายจากภาวนา อยู่กับทานศีลภาวนา อยู่กับศีลสมาธิปัญญา ผู้นั้นก็พัฒนาใจจนกระทั่งเข้าถึงรู้ถึงสัจธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า เอาง่ายๆ บทแรกก็พอ ทุกอย่าง ไม่เที่ยงเนี่ยอย่างที่พระอัญญาโกณฑัญญะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เราเอาตรงเนี้ยตัวเราก็เสื่อมไปเป็นธรรมดา เมื่อยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ผู้นั้นก็เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ก็คือเป็นพระโสดาบันสกิทาคาอนาคาจนถึงอรหันต์ พระพุทธเจ้าจัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาทนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ลูกหลาน แม้หลวงตาจะไม่อยู่ด้วย ก็ใจของหลวงตานั้นก็ยังส่งมาหาลูกหลาน ไม่ขาดวรรคขาดตอน ด้วยใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา อยากให้ลูกหลานได้ดวงตาเห็นธรรม คือเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เหมือนต้นแบบพระอัญญาโกณฑัญญะท่านเห็นนั่นแหละนะ โดยทั่วถึงกันเทิน
สาธุ
ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอเป็นผู้ไม่มีเวรภัย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขออุทิศบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญมา แต่อดีต จนถึงปัจจุบัน แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ